มีผู้เสียหายมีถอดรองเท้า
ดิ ถอดรองเท้า
มันน่าจะใส่รองเท้าไม่ทันหรอกเพราะมันขับรถ
บีบหรือเปล่ามึงครับ
เพราะว่าไม่ได้เราคือมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ
ในรถนี่แหละไม่ได้ทิ้งไว้ในรถหรอกครับเพราะเบียดดูอยู่
เขาเบียดดูเห็นใช่ไหม
ครับ
อยู่ในรถแหละ
นี่เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวรองเท้าเนี่ย
ถอดรองเท้า
มีผู้เสียหายมีถอดรองเท้า
ดิ ถอดรองเท้า
มันน่าจะใส่รองเท้าไม่ทันหรอกเพราะมันขับรถ
บีบหรือเปล่ามึงครับ
เพราะว่าไม่ได้เราคือ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ
ในรถนี่แหละไม่ได้ทิ้งไว้ในรถหรอกครับเพราะเบียดดูอยู่
เขาเบียดดูเห็นใช่ไหม
ครับ
อยู่ในรถแหละ
นี่เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวรองเท้าเนี่ยรองเท้าถ่ายรูปไว้ดิถ่ายรูปไว้ดิ เดี๋ยวที่รองเท้านะ
นักข่าวเป็นพยานนะครับ
ครับผมครับผม
พี่ขุมดูนะ
บันทึกอยู่ตลอดกี้นี้
น้องมันใส่
มันไม่ใช่สร้อยผมอ่ะ
ใช่มึงได้ไง
ชี้ดิ
นี่เขามีพยานนี่ไม่ได้ครับ ไม่ตอนนี้ตำรวจเขาจับอยู่ที่วงเวียนเราทำไมไม่หยุดให้เขาตรวจสอบตอนแรกอ่ะ
คือตอนแรกอะครับ มันมีรถเก๋งกระบะทึบอยู่ข้างหน้าผมคิดว่าโบกคันนั้น ไอตัวผมอะเข้าไปในโรงพยาบาลแล้ววนออกมาเพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถ ผมก็กำลังจะเลี้ยว
เมื่อกี้ผมบีบแต่ให้เราชิดซ้ายตั้งแต่หน้าบิ๊กซีแรกแล้วทำไมเราไม่ชิด ทำไมเราไม่ชิดเราขับหนี
ตั้งแต่วงเวียน
ผมไม่เห็น
เราพูดตรงๆเราพูดตรงๆเรามาขับหนีมา เราขับหนีมามีตำรวจ3 คนนะครับ
เมื่อกี้ผมจอดอยู่หน้า ไอ้บิ๊กซีอ่ะจอดเนี่ยนะบิ๊กซีเล็กผมบอกให้จอดคุณไม่จอดคุณเกือบ
คุณเกือบเบียดตำรวจถูกต้องไหมครับ เกือบเบียดตำรวจล้มถูกต้องไหมครับ
เอาอย่างนี้ อยู่ไหน
อาการเนี่ยเสพมาชัดๆเนี่ยอาการเนี่ยเสพมาเลย เสพยาบ้ามานะมึงอะ
ของอยู่ไหนแล้วบอกเขาไปเลยแล้วจบจบ
อยู่ไหนอยู่ไหนคุณ
ไม่เอามาครับ
เดี๋ยวทุกก็จะมา
ดูในกระเป๋า
เขาจะทุกก็จะมา
เดี๋ยวขยับรถนั่งก็จะได้การ
ไปโรงพักก่อนไหม
ลุกขึ้นไปโรงพักลุกขึ้นเฮ้ยลุกขึ้น
เรียบร้อยครบทุกอย่างเดี๋ยว
นี่เขามีร้านนี้ครับประชาชนเป็นพยาน
สร้อยของใครของเนี่ยอยู่เนี้ยฮะของใคร
อยู่กับเองได้ไงไม่ใช่ของเอง
เราไปก่อเหตุมาที่ไหนมา ยึกยึกยัก งึกงึกงัก
ไม่ได้เต็มพี่
เป็นไง
มันทับไป
เสพยาป่ะเนี่ยเสพยาป่ะเสพไปกี่เม็ด
เลิกไปแล้วครับ
เลิกไปแล้ว แล้วอาการอะไรเราเนี่ยลึกๆยักเนี่ย
ผมโดนฟันคอครับ
เหรออ๋อเส้นเอ็นขาด อันนี้เราไปก่อเหตุมาเนี่ยเราไปก่อเหตุมาเพราะอะไร เราดิเราไปเกิดหาเราต้องการอะไรเดือดร้อนอะไรอ่ะ เดือดร้อนอะไรครับถึงไม่ก่อเหตุเขาอ่ะ
ฮะ ใครถือโทรศัพท์เมื่อกี้เนี่ย
อย่างนี้เดี๋ยว
เราต้องพาไปหาผู้เสียหายถูกไหม แต่พอประสานหาอยู่โรงพักจะให้เขามาไหม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ